ดีครับ มากันหลาว มากันหลาว แลวัวชนโกเลาะนะครับ วัวชนโกเลาะ ตอนนี้วัวกำลังปั้นอยู่นะครับ นี่ กำลังปั้นอยู่นะครับ นี่ นี่ เอานะครับ จูบกลองเลยนะครับ วัวโกเลาะนะครับ ตัวนี้ เข้าตำรานะครับ เข้าตำรา เด็กๆ นะครับ นี่เด็กๆ มัน วันนี้มาแลเด็กๆ กันหลาว เด็กอยู่เลยนะครับ 13 14 นะครับ แน่นเลยนะครับ แน่น แน่น แน่นปลวบๆ นี่ อุ้มกลองหน่อย จูบกลอง นี่ อ๋อ เนี่ยเลียกลองเลยเบอร์ นี่ อย่างดีนะครับ อย่างดี วัวชนโกเลาะนะครับ วางซ้อมมาแล้วประมาณ 400 หนนะครับ ซ้อมวัวเมียครับ นี่นะครับ วัวเข้าตำรานะครับ วัวโกเลาะนะครับ อยากกินกลองเลย นี่ โอ้ เลียกลองแล้วนะครับ ต้องได้จอบปาดนะครับ สายปาดนะครับ สายปาด ไปกินหญ้าไปเร็ว ไปเร็ว นี่ นี่นะครับ เจ้ามันถางหญ้าอยู่นะครับ ปลูกหญ้าเต็นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแลวันหลังนะครับ หญ้าเต็น นี่ ชีวิตในชนบทนะครับ แบบนี้นะครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวชนนะครับ วัวชนกันหลาว นี่นะครับ ของโกเลาะนะครับ โกเลาะ นี่ วัวสมเพนะครับ สมรถเจ้ามาแล้วนั่นนะครับ วัวนี้ แต่ว่าเจ้ามันโสดนะครับ เลยสมกับวัว <laughs> หยอกนะครับ หยอก ว่ากันไป นี่ กำลังปั้นนะครับ เด็กๆ เลยนะครับ เด็ก 13 14 นะครับ ถ้าเป็นคน 13 14 ครับ แน่นปลวบๆ นะครับ แน่นปลวบๆ อยากกินกลองแล้ว ก็มีกินกลองอย่างเดียว สายปาดนะครับ สายปาด นี่ นี่ สายปาดนะครับ เหมือนจามเลยครับ โกเลาะ ชอบปาดนะครับ จามเลย นี่นะครับ จามไปตัดหญ้านะครับ วันนี้ตัดหญ้า ตัดหญ้าคานะครับ วัวนี่กินหญ้าคานะครับ นี่ ชื่ออะไรไม่รู้ครับ ไม่ได้ถามทีกันนะครับ ชื่ออะไรนี่วัวนี่ ชื่ออะไรล่ะนี่ ไม่ชื่อทีนะครับ ไม่ชื่อ ยังนะครับ แต่ว่าตรงไหนก็ลืม นี่ วัวปั้นนะ วัวปั้น ปั้นวัวนะครับ ไม่ใช่ปั้นน้ำเตะ ถ้าปั้นน้ำเตะอันนั้นไว้แข่งครับ ไม่ได้แข่งวัวนะครับ แข่งไอ้อื่น แข่งนกคุ่มไม่หมดครับ นี่ สายปาดนะครับ วัวนี่สายปาด นี่ให้ปาดหน่อย นี่ นี่นะครับ ปาดแทนจามเลยครับ ปาดจามก็ชอบปาดนะครับ <laughs> แทนจาม <laughs> ของโกเลาะนะครับ วัวตัวนี้ของโกเลาะ อย่าลืมช่วยติดตามช่องให้ด้วยครับ วัวปั้นนะครับ ปั้นมาอย่างดีนะครับ ปั้นแบบเอาวัวมาเลย วัวเตะครับ ไม่ได้ปั้นเปล่านะ ปั้นเปล่าไม่ใช่นะครับ นี่คือปั้นวัวนะครับ ปั้นลงแข่งครับ นี่เด็กๆ นะครับ เด็กๆ อยู่เลย เด็กๆ กันนะครับ เด็ก นู่นนะครับ ตรงนู้นทางหญ้า ไว้ปลูกยาเส้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแลวันหลังนะครับ วิธีการปลูกยาเส้น ยาเส้นเท้าหัวไม่ตีนคำนะครับ <laughs> เท้าหัวไม่ตีนคำ อย่าลืม ใครใช้ยาเส้นครับ เม้นมาได้นะครับ สาไหมนะครับ สาไหม ดูดดีนะครับ ยันต์ที่ว่าลังกาเลยนะครับ สาหัวไม่ตีนคำ ยันต์ว่าเหม็นนะครับ หยอกไปว่าไปนะครับ นี่นะครับ ของโกเลาะนะครับ ตอนนี้โกเลาะ วัวเข้าตำรานะครับ ตำรา ตำราน้ำเตะครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งนะครับ ว่าไปหยอกนะครับ วางไม้จามหยอกได้ เอาปาด ปาดตีกันหน่อยเปล่า ปาดนี่ อ๋อ นะครับ ช่วยครับ ช่วย ช่วย แหล่วงเก้านะครับ วงเก้านี่ครับ วงเก้า นี่กินหญ้าโชว์นะครับ กินหญ้าโชว์ นี่ นี่นะครับ ปาดแล้วครับ ปาดแล้วครับ นี่ <laughs> หยอกวัวว่ากินหญ้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ของเด็กชายโกเลาะนะครับ ชายโกเลาะ หรือว่าอีกรุดนะครับ อีกรุด นี่เข้าตำรานะครับ ยุงมากครับ ไม่รู้ยุงหรือแมงวัน ยุงนะครับ ยุง ธรรมดาครับ ชนบท นี่ ช่วยนะครับ ช่วย ไม่ใช่ช่วยนะครับ ช่วย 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 ไม่ใช่ ปาดตีเบา นี่ เอา ปาดตี ได้ปาดนะครับ ปาดโชว์ นี่นะครับ ตำรานะครับ ตำรา พ่อมันก็ใกล้แล้วนะครับ พ่อมันลงบ่อนหลายหนแล้วนะครับ ไม่มีถอยนะครับ ไม่มีถอย พ่อมันชนมาเป็น 10 บ่อนเลยนะครับ ไม่ถอยเลยครับ แต่ชนไอ้กากถอยไม่ได้นะครับ ว่าไปหยอกนะครับ หยอก พ่อมันก็ใกล้เลยนะครับ พ่อไม่รู้ใกล้ไปทางไหนนะครับ นี่ครับ วัวโกเลาะกันหลาวครับ วัวโกเลาะกันหลาว เด็กๆ นะครับ เด็ก 12 13 นะครับ ถ้าเปรียบเหมือนคนก็ 12 13 แน่นปลวบๆ นะครับ ปลวบๆ มันแน่นมากเลยนะครับ ก็จะแน่นปลวบๆ นี่นะครับ กินหญ้าอย่างดีนะครับ ต่างประเทศไม่มีนะครับ วัวนะครับ วัวพันธุ์นี้ไม่มีนะครับ ประเทศอิรักอะไรไม่มีนะครับ วัวตรงก็ยังไม่มี วัวพันธุ์นี้ มันไม่กินทรายนะครับ วัว นี่ ขาวตำรานะครับ หางพวงนะ หางพวง มีปาดเตี้ยเบา นี่ นี่ สายปาดนะ สายปาด มาชมกัน เพราะว่าบันเทิงครับ บันเทิง บันเทิงกันหลาวครับ บันเทิงกันหลาว นี่ครับ วงเขาก็สวยนะครับ วงเขาสวย มีกุ้งกิ้งด้วยครับ มีกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งมาด้วยเขาเรียก สายคอนะครับ สายคอทองคำ นี่ วัวชนกันหลาว วัวชนกันหลาวนะครับ นี่ ล่าม เพิ่งมาล่ามตรงนี้นะครับ ไม่กี่เดือนทีครับ ล่ามอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเดือนแล้วครับ ไม่เคยเลื่อนนะครับ <laughs> หยอกนะครับ เพิ่งมาล่ามหนึ่งเดียวนะครับ นั่นครับ เจ้ามันตั้งง่ายครับ ปลูกยาเส้นนะครับ ปลูกยาเส้น ยาเส้นกันหลาวครับ ยาเส้นกันหลาว วันหลังครับ เดี๋ยวก่อนมาถ่ายยาเส้น ยาเส้นตราวัวไม่ทินคำนะครับ ยันต์ตีลังกานะครับ ยี่ห้อใหม่นะครับ ยี่ห้อใหม่ เอานะครับ มาแลเด็กๆ กันนะครับ เด็กๆ หลาววันนี้ เด็กๆ เด็กมั่งผู้ใหญ่มั่งครับ เว้นๆ กันไปนะครับ เด็กๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ 12 13 นะครับ หนักประมาณ 100 กว่าโลนะครับ 100 กว่าโล สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ ลงมาลองหลายตัวแล้วครับ ลองมาหลายตัวแล้วครับ ลองมาเป็น 10 20 แล้วครับ ลอง นี่กินหญ้าโชว์ครับ กินหญ้าโชว์ โชว์กันหลาวนะครับ โชว์กันหลาว อ๋อ นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตัดไม้นะครับ เร่งมือฉีดไม่ค่อยว่างนะครับ มาแลงัวกันก่อนนะครับ แลงัวก่อน นี่ครับ งัวนะครับ ไม่ใช่แพะ ถ้าแพะผมสามารถเสกให้เป็นแกะได้นะครับ งัว แพะ งัวก็ทำได้นะครับ งัวเสกให้เป็นแกะได้กัน งัวไปเดี๋ยววัวลักนะครับ แต่อีทำให้เป็นแกะนะครับ ง่ายๆ นะครับ วิชา วิชาครับ นี่ วัวโกเลาะกันหลาวนะครับ วัวโกเลาะกันหลาว เข้าตำราเลยครับ ตำรา ตำราสองหม้อได้นะครับ สองหม้อ ยกได้นะครับ ไม่มีเจ้า แต่อย่างเจ้า ยกไปนี้ไม่ได้นะครับ เจ้าโกรธตายครับ โกเลาะ ไม่ได้ครับ เอามาลงหม้อไม่ได้ครับ วัวชน นี่ ถ่ายแกะปาดเตี้ยเบา ปาดหน่อย ปาด ปาดโชว์ที เร็ว ไม่ปาดนะครับ รอบนี้ไม่ปาด ต้องได้เอ็มแล้วนะครับ สายปาดนะครับ สายปาด นี่ ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เม้นได้ เม้นได้ครับ เม้นมาหยอกเล่นกันได้นะครับ เม้นหยอกเล่น เม้นด่าก็ได้ เม้นได้เพนะครับ ช่วยติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แม่วัวนี่กันนะครับ <laughs> นี่ครับ ตำรานะครับ ตำราก็ตำราเลยนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ชื่ออะไรกันนะครับ ไม่พบเจ้าเหมือนกัน กูแล้วเราจะไปเล่าอยู่นะครับ น่าว่าไปเล่าอยู่นะครับ เจ้าไม่ได้ถามชื่อกัน นี่นะครับ น่าว่าตาเท้าครับ ก็ของบังกวีครับ วัวที่เอาไปทอดปลานะครับ ของบังกวี ของบังกวีตาเท้านะครับ นี่ของโกเลาะนะครับ นี่นะครับ เอานะครับ พามาชมแค่นี้ก่อนวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปแลอื่นหลาว จะปาดโชว์อีกแล้วครับ ปาดโชว์อีกแล้ว เอานะครับ อย่าลืมติดตามช่องให้ด้วย แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ